ปรัชญาวาทคำคม ซุนกวนและซุนเซ็ก สองลูกพยัคฆ์แห่งแดนใต้ ซุนกวนเป็นบุตรชายคนรองของซุนเกี๋ยน และเป็นน้องชายคนรองของซุนเซ็ก ด้วยวัยเพียง 18 ปีเท่านั้น โดยบุคคลสำคัญที่ช่วยค้ำจุนบัลลังก์แห่งอำนาจของซุนกวนก็คือ ท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่ แต่กระนั้นก็ตาม ซุนกวนก็ได้เป็นผู้นำแห่งง่อก๊กในช่วงเวลาที่อาณาจักรเป็นปึกแผ่นแล้ว ซุนกวนคือนักปกครองที่ชาญฉลาด กล่าวคือ เขาไม่ได้เป็นพันธมิตรหรือศัตรูกับก๊กใดก๊กหนึ่งอย่างถาวร นับได้ว่าเป็นการดำเนินยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างชาญฉลาด ซึ่งอาจจะเหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบันนี้ ซึ่งปรัชญาวาทคำคมของซุนกวนมีดังนี้ 1. อันความคิดของท่านซึ่งว่ากล่าวทั้งนี้ อุปมาเหมือนเอาทองมารองรับหยก 2. ตัวท่านตั้งใจสุจริตต่อเราครั้งนี้ สู้เอาชีวิตเข้าไปแลกเอาชีวิตเราออกมาได้นั้นคุณหาที่สุดไม่ อุปมาเหมือนตายอยู่ในวังทหารโจโฉ ท่านเอาซากศพเรามาชุบขึ้นให้เป็น 3. จูกัดกินคนนี้ได้สบถไว้กับข้าพเจ้าช้านานอยู่แล้วว่า จะเป็นตายด้วยกัน ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่หนี ครั้งเมื่อเราอยู่ช่องกุน ขงเบ้งมาเมืองเรา ข้าพเจ้าจึงว่าแก่จูกัดกินว่า ท่านจงไปชวนน้องท่านให้ทำราชการด้วยเรา จูกัดกินจึงว่า ขงเบ้งได้กินข้าวแดงของเล่าปี่แล้วไปชวนเห็นจะไม่มา ด้วยกำพืชน้ำใจเป็นเชื้อชาย เหมือนหนึ่งข้าพเจ้ากรณีได้กินข้าวแดงของท่านแล้วจะไปอยู่กับผู้อื่นหาควรไม่ 4. อันอุยเอียนนั้นมีกำลังกล้าหาญก็จริง แต่น้ำใจไม่ได้สัตย์ซื่อมักคิดทรยศ แม้หาบุญขงเบ้งไม่แล้ว วันใดอุยเอียนก็จะเอาใจออกห่างเล่าเสี้ยน เมื่อนั้นแลตัวเราจะยกไปช่วยขงเบ้งเอง 5. ตัวข้าพระเจ้านี้อาภัพ เสียแรงปลูกเลี้ยงคนทั้งปวงไว้ หวังจะได้เป็นเพื่อนเจ็บร้อนก็เสียเปล่า แต่โลซกผู้เดียวกตัญญูซื่อสัตย์รักเราจริงๆ 6เราได้ยิน โลซกมาเจรจาสรรเสริญท่านว่ามีปัญญาความคิดปรากฏ วันนี้เราเห็นหน้าท่านมาก็เป็นบุญ ท่านจงอนุเคราะห์ช่วยสั่งสอนสิ่งใดที่ชอบให้เราบ้าง 7. ท่านว่าทั้งนี้ก็เห็นว่าเมตตาเราจริง ตุดจูงมือเราออกมาจากที่มืดมาสู่ที่สว่าง อันอุบายของท่านบอกให้ประการใดนั้น เราก็จะทำตามทุกประการ 8. ในหนังสือของเล่าปี่ว่าได้เมืองเสฉวนแล้วจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้ ก็ไม่เห็นเล่าปี่คิดอ่านแต่ยกไปตีเมืองเสฉวน จะให้เราคอยอยู่กว่าจะแก่หรือ 9. มหาอุปราชเป็นใหญ่อยู่ในเมืองหลวง ประกอบด้วยยศสลิงคารบริวารเป็นอันมาก มีความสุขดุลหนึ่งอยู่ในวิมาน ควรหรือยังไม่อิ่มใจอีกเล่า รู้อำนาจแก่โลกมิได้พิเคราะห์ด้วยปัญญาให้เป็นธรรม ยกทหารจะทำร้ายแก่เรา ไม่สมควรเลย ซุนเซ็ก ผู้บุกเบิกจอมทรนง ซุนเซ็กเป็นบุตรชายของซุนเกี๋ยน และเขาได้ติดตามบิดาออกไปทำศึกเพื่อสะสมประสบการณ์ตั้งแต่อายุได้ 15 ปี เมื่อบิดาเสียชีวิตแล้วก็ต้องไปอาศัยอยู่กับอ้วนสุด แต่ในเวลาต่อมาก็สามารถตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองกังตังได้สำเร็จ โดยกุนซือคนสำคัญที่ช่วยเหลือซุนเซ็กก็คือ ท่านแม่ทัพใหญ่ จิวยี่ ซุนเซ็กเป็นนักรบที่มีความสามารถมาก เด็ดเดี่ยว องอาจ นอกจากนั้นก็ยังนิยมในผู้ที่มีสติปัญญามาก แต่ด้วยความที่ซุนเซ็กมั่นใจในฝีมือการรบของตัวเองมากไปเช่นนี้ ก็ทำให้เขาถูกลอบสังหารด้วยลูกธนูอาบยาพิษ ในขณะที่ซุนเซ็กเสียชีวิต เขามีอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น ปรัชญาวาทคำคมของซุนเซ็กมีดังนี้ 1. รบกันยังมิทันแพ้ชนะ และท่านมาหนีเราดังนี้ เหมือนหนึ่งมิใช่ชาติทหาร 2. กุยแกนั้นมีสติปัญญาประการใด จึงบังอาจว่ากล่าวหยาบช้าแก่เรานัก จำจะยกไปตีเอาเมืองฮูโตให้จงได้ จะจับเอาตัวกุยแกฆ่าเสีย แล้วจะสับให้ละเอียดมิให้กากลืนแค้น 3. ข้าพระเจ้าไปทับกับบิดา ก็ได้ฆ่าฟันผู้คนเสียเป็นอันมาก อุปมาเหมือนเมล็ดงาผลที่จะนับได้ ข้าพระเจ้าก็ไม่มีอันตราย ซึ่งข้าพระเจ้าให้ข้าอีเกียรติ อันเป็นคนโกหกกลางเมืองเสียนั้น หวังจะบำรุงน้ำใจคนให้ตั้งอยู่ในความสัตย์ อย่าให้นับถือคนอันเป็นอสัตย์สืบไป 4. น้ำใจกูนี้ชังคนโกหกถือผี จึงฆ่ามึงเสีย บัดนี้มึงก็ตายแล้ว เหตุใดยังเป็นอสุรกายมาใกล้กู 5. ตัวเจ้าจะเป็นใหญ่ในเมืองกังตังนี้ จงคิดตรึกตรองการสงครามให้ชำนาญในทางบกเรือเหมือนพี่ แต่ซึ่งการโอบอ้อมอารีเลี้ยงทหารนั้น เจ้ามีสติ หนักหน่วงดีกว่าพี่ พี่นี้หากใจเร็วนัก อันหนึ่งเจ้าจะคิดอ่านการสิ่งใดซึ่งบิดากับพี่ซ่องสุมจัดแจงไว้ได้นั้น ด้วยความยากลำบาก จึงมีบริบูรณ์เพียงนี้ เจ้าจงหมั่นบำรุงรักษา อย่าให้ข้าวของเป็นอันตรายได้ กก อันซุนกวนนี้ถึงเป็นเด็กก็จริง แต่สติปัญญามากกว่าข้าพระเจ้า10 ส่วนอีก เห็นจะว่าการเมืองนี้ได้อยู่ อันการข้างในนั้นถ้าเหลือความคิดก็ให้ปรึกษากับเตียวเจียว ซึ่งการทำสงครามนั้นขัดสนประการใด ก็ให้คิดอ่านกับจิวยี่เถิด นี่คือปรัชญาวาทคำคมของสองลูกพยัคฆ์แห่งแดนใต้ ซุนกวนและซุนเซ็ก แห่งง่อก๊ก หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เลยครับ ขอบคุณครับ